โอ้นั่งสิงไฟหนาวหนาวห้วยตื้นบ้านเอเดอร์ห้วยตื้นจอดเลยบ้านห้วยตื่นบ้านห้วยตื่นเมืองซ้อนโอ้วันนี้คนอยู่ไร่เนาะวันนี้เนาะเขาเลื่อนทางมากระฮอดบ้านห้วยตื่นเนาะบ้านห้วยตื่นอากาศหนาวเนาะแม่หนาวโอ้ยสิงไฟแต่งกันเลยกินเด้ แก่ภักเนาะแก่ภาคกาดเนาะโอ้เย็นเนาะอากาศเย็นเขียนนี่โอ้ยผู้สาวเซลเซลแผ่เนาะสบายดีเด้อผู้สาวโอ้เซลแผ่เด้อนี่น่ะเซลแผ่เสือเซลแพรเสือเนาะเสื้อผู้ชายป่ะโอ้บรรยากาศดีงามคักเลยเนาะ โอ้มีมะเกียงพร้อมเลยนี่มะเกียงนี่โลเท่าไร่มะเกียงนี่โลหนึ่งสิบห้าพันเนาะโอ้โลหนึ่งสิบห้าพันโอ้ทางนี้มีมีงานเนาะงานดองนี่ทางนี้งานดองงานดองอ๋ออย่านอนเลยเนาะหน้าวะหน้าวะหน้าวะ โอ้ขายมะเกี้ยขือเงินหลายโอเคหนิเนาะสบายดีหนาวบ่หนาวเฮงเนาะไปหุ่ยอนองเลยเอานองเวไปโวงนี้เป็นโวงพักเฮียนเนาะพักเฮียนม่ได้ไปองเหียนเนาะโอ้หนาวหนาวบรรยากาศอยู่ในบ้านห้วยตื่นบ้านห้วยตื่นนี่เป็นชนเผ่ามงเนาะ อิวเมียนโอ้าอเอกส่นเผาอิวเมียนนะเออสามเมืองส่วนเผาอิวเมียนเนาะโอ้ส่วนเผาอิวเมียนอิวเมียนอิวเมียนมงกมงเนาะอิวมียนวมียนนี่คนเดีจะงามพวงามได้งามเดยงามคือกันงามงามอิวเมียนเนาะอ่าาออยาดสั อากาศเย็นเนาะเจ้าอยู่เคนี้ก็มีอาชีพการเฮ็ดไหปลูกเฮ็ดไหเลี้ยงสัตว์ดอกปูมะเกีงนี่ส่วนมะเกีงเต็มทางนั้นเจ้าปูมะเกีงนี่3 4เฮกตาต่อคัวเฮือนเนาะต่อคัวเฮือนโอ้โอ้ฮักกแล้วงานแต่งบ่นี่เนาะ ฮาก็เลี้ยงงานดองเนาะงานดองเข้าเจ้าเนาะน่าจะม้วนเนาะงานดองอยู่ในเขื่นนี้เขื่อนข้าเจ้างามๆเนาะตั้งเหรียญเป็นแถวไปทางนี้ บ้านสนเผ่าเอียวเมียนอยู่ทางเมืองสามไใต้เฮานี่น้อยได้สนเผ่าเอียวเมียนนี <Building. S 2> ่กับบุญยากมีเนาะสนเผ่าเอียวเมียนพี่ทำสบเปาเนาะบ้านเฮามีมีจักครอบครัวอันเอ้ยมีไรเฮือนบ่หกสิบป้ายโอ้หกสิบป้ายเนาะหกสิบหกเฮือนเาอาอนาะอันเล็กน้อยเขาเหือดพ่อหาได้ไปเข,อขาอยู่ใส่ต่อ เออบ่วมพาดจะมีโรงเรียนมัธยมนเนาะเอากระมาฮอตบานหวยตื้นนะกระเห็นผู้สาวขายมะเกี้ยงเนาะสาวเอ,อ้ยโลนึงเท่าเร์มะเกี้ยงโลมะเกี้ยงโล,งโลซิปมกแป้นเลยโลซิปหาเอามะเกี้ยงให้เลยสองโล เอาเอาเสื้อธงให้ได้ทางเลื้อมื้อนี้รถสาวอันนี้เออเอาๆเอามาเกี้ยงรถริเออเอามาเกียงรถ10,000เด้อ15เอออันนี้เียสาววเมียนายมาเกียงเนาะสาววเมียนโอมกระตะงามแท้โอ้นกระตะที่ว่าซานดวบัดนี้แม่นบ่วบ่มบ่ ใบเนาะโอ้สาดดลใบคือจะมันดีเนาะสาวอิวเมียนหนะ้าตาดีเด้อสาวอิวเมียนเออสองโลเ,เป็นจักรพันเออสาวพัเาาวนเนาะอันนี้มานเลยนี่น สาวบ้านห้วยตื่นเนาะแวะมาซื้ออุดหนุนน้องเนาะมาเกี้ยงก็อยลืมแวะมาก็อย่าลืมซื้อ,อมีแต่ฟูกงามๆเ <ๆ S 1> ด้อสาว,สา,วสามเอ้ยน้องสามน,น,น,า,นามสกุลนามสกุลเดียวเนาะแซ่เดียวงามทั้งสามนะครับแต่อาจจะมีบางคนที่บวชสดบางคนก็ยังสดนะแต่ว่ามีอยู่ประมาณคนสองคนที่สดเนาะเอ้ยเซนีคุทิโอ เด่น่ารักดีนะฮะมาแวะอุ่หนุนน้องน้อยนึงเนาะคือถ้าไม่เอากล้องนี่เดินมาใกล้ๆแต่ว่าพอเอากล้องเรก็จะเดินหนีเขาจะเาก็ยิมย้มแจ่มใสเลยตอนถ้าเป็นอย่างดีเนาะก็มุงนะเข้าสู้เมืองซ้อนอีกเนาะพอมาเฮามานี่ก็คือบ้านห้วยตื้นก็จะเป็นชนเผ่าอิวเมียนเนาะดูว่าชนเผ่ายาวนะที่อาศัยอยู่ใกล้กับบ้านม้งนะครับก็คือมงเมียนนั่นแหละครับเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นแหละครับ เขาเจ้าก็จะหูฟ้าซาเดียวเพราะว่าเขาจะยู right ่ก right ็จะยู่ย <atmospheric music> ah ู่ไกลๆเดียวกันเราเข้าเราคูนภาษาที่เบียดขั้นนะครับก็เลื่อนทางมาก็หอดบ้านแล้วน่าจะแม่นบ้านโวนเผาเหล่าลุ้มนี่แหละนี่เนาะเหล่าลุ้มเหล่าพุทธเพราะว่ามีวัดอยู่ทางหลังเออแมนแมนละก็น่าจะปูนกันได้ว่าอาจจะมีมงน้ำ อันนี้ลาลุ่มนะครับคือเมืองซ่อนจะมีไตดำด้วยนะฮะไตดำอิวเมียนไเียนไตแดงไตแดงแล,แล้วก็หลายส่วนเผ่ากันมงเน,นบ้านอันเดอร์นนี่ยังไม่ทันเห็นบ้าน เป็นป้ายบ้านโอ้มันต้นนี่ใช่ไหอยู่ทิ้งผลนั่นคือมันต้นกันนะครับบ้านบ้านพลซองบ้านพลซองบ้านนี้นะซื้อบ้านพลซองเนาะ บ้านโูนซองนะครับตัวกัดหนาวเด้อวันนี้ก็สั่งเงินมือเลยเนี่ยไอ้เงินงามเลยดิ่เงินงามแล้วบ้านโูนซองเอาคือโูนคำตังนี้เอาโอนอนูนโคำเขียนอยู่นั่นเนึกบ้านโูซนซองเลยอันป้ายบอกว่าโูนคำ เงินห้านบ้านสโอ้สร้างเงินงามเก็บจะแล้วเลยทางโอ้เงินงามไล่ลังอยู่แล้วกำลังสร้างเงินใหม่มีหลายหลังนี่กันลังฮอสเมืองซ้อนแล้วเนาะนี่ก็คือสายน้ำแอดนี่ โอ้ว oh, ิวงามวิวงามสวยงามทุ่งนาฟังเสียงนกฮ้องฟอมยังเป็นธรรมชาติอีเด้วยสวยงามทุกคนยอดแอดสายน้ำแอด ได้ออกไปสู่เมืองซ้อนแล้วก็ออกไปสู่เมืองแอดเสียงคอผู้ไหนเนาะไปใส่น้ำม้าเนาะไล่สู้น้ำม้าแห่งชาติน้ำแอดฟูเลยนะครับเอาเลื่อทางมานี่กาฮอตเลืออุทยานแห่งชาติน้ำแอดฟูเลยต่อไปนี่ก็จะเข้าสู้ตัวเมืองเลยเนาะเข้าสู้ตัวเมืองแอด เขีมจะฮอตทางลาดยางเด้อเขาสู้ตัวเมืองสวนเพราะว่าเขาเดินทางมาจากเมืองเฮียมมันก็โอ้ไกลสุดควร้างสสิบลักก็เป็นทางดินแดงทางเยียบเห้แต่แหออกมืดแล้วทางายเนาะจะเขาสู่ทางลาดยางแล้วสิ้นสุดกันรอคอยนะครับนี่ฮอดแล้วทางงามเป็นทางงาม หัวน้ำจองสอนน้ำจองนะครับอันนี้น้ำจองนะครับน้ำจองนี่ก็จะเอาไปสู้น้ำแอดอยู่ล้มนี่เนาะอ่าแล้ะแล้วว่าเกินแล้วเนาะเกินแล้วเนาะใกล้จะถึงเมืองแล้วนะครับพอเห็นทางผู้ยางโอ้น้ำตาจะไหลครับเคตผูสูงสั้นสี่กิโลเมตรนะครับโอ้ขึ้นนะนะชันจริงๆนะครับโดนขึ้นคือยูเทิงไปแลยสุดจองผัเนะ ยคืบอบ้าจะบอดทางงามเลยนี่จักเ่อเนาะกลุ๊บกลับกลุ๊บกลับมานะกิโลก็ว่าแล้วอย่างสเป็ดลักสเป็ดลักหรือว่าสเป็ดกิโลกระหอดแล้ว Have a safe and p e a s a n trip t man vision man ภาษาอังกฤษหววแตกแล้วอีกแล้วผมเนี่ยโชโง่แล้ว เพียเซ็นนะครับไม่ใช่เพียเซ็นวิวงามๆเลยล่นะเก็บจะฮอดตัวเมืองซ้อนแล้วป่าไม้ก็เขียวดกนะ